กายโย
ออมสินทุกคนนะครับ จากพรรคก้าวไกลครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ 10 กันยายนนี้มีการเลือกตั้งซ่อมครับ
ไหวไหมเนี่ย
กาเบอร์หนึ่งให้กับพรรคก้าวไกล
เฮ้ยไม่ไหวซื้อน้ำกินก่อนได้นะเดี๋ยวมาเบิกพี่
เข้าไปรักษาแชมป์ กาเบอร์หนึ่งให้ได้คนทำงานถึง2คนทั้งสสเก่าทั้งสสใหม่ กาเบอร์หนึ่งให้ได้คนทำงานอย่างไร้รอยต่อทั้งระยองไปได้ถึงชลบุรีได้ถึงจันทบุรีได้ถึงตราดเผลอๆเข้าไปได้ถึงบางนาเพราะของพรรคก้าวไกลทั้งหมดครับขอให้พรรคก้าวไกลได้ทำงานอย่างตรงไปตรงมาอย่างเชื่อถือได้อย่างเชื่อมั่นได้อย่างไร้รอยต่อครับพ่อแม่พี่น้อง
นายถ้าว่างขับรถไปซื้อน้ำให้น้องกินบ้าง
ที่กำลังพักผ่อนอยู่ณ
น้องไม่นั่นไอ้
ตอนนี้นะครับ
มีถ้า
10 โมงเช้า
ร้านข้างๆอ่ะฝากซื้อ
สวัสดีชาวศรีพาณิชย์และศรีสุนทร
เอารถแห่ใช่ไหมโอเค
ห้างกอกัลยาคุณละกนกทุกท่านนะครับออกพี่กระจรนาฬิกาครับขอบพระคุณที่ออกมาโบกไม้โบกมือให้กำลังใจกับพรรคก้าวไกลขอบคุณพี่ที่ใส่เสื้อส้มมาด้วยครับพี่เดี๋ยวสงกรานต์เรากลับมาเล่นกันใหม่ที่นี่นะขอบคุณมากเลย
นายเรา ไปนายเราแห่ไปถึงไหนอ่ะ
ร้านโบบามิลทียกนะครับยกโบบามิลทีดูน่ากินมากเลยเดี๋ยววันหลังต้องมาขอแก้กระหายเติมน้ำตาลเข้าเส้นเลือดที่โบบามิลทีหน่อยนะครับยังไงรบกวน
ถามพี่โยให้ทีถามพี่โยให้ที
ชามดำรีน่าด้วยนะครับโอ้เสื้อสวยเลยครับ มีสีส้มไหมพี่มีสีส้มไหมจะขอใส่เข้าสภาให้พี่รีน่าซะหน่อยนะครับเดี๋ยวให้สสมาตัดชุดที่นี่เตรียมเข้าเลยช่วยการโปรโมทนะครับธุรกิจท้องถิ่นตัวติวเตอร์ครับเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาต้องพรรคก้าวไกลเท่านั้นครับพี่น้องอาทิตย์ที่แล้วให้คุณไอติมไปอภิปรายเรื่องเกี่ยวกับการศึกษามาก่อน
วน
เดี๋ยว